สวัสดีครับทุกท่านครับมาพบกันอีกครั้งนะครับผมขุนศรีนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านเข้าไปเยี่ยมชมที่ดินอีกแปลงหนึ่งนะครับเนื้อที่สองไร่ นะครับกับเก้าตารางวานะครับ พิกัดของที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ตำบล คลองพระยาบันลือนะครับอำเภอลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ สองไร่เก้าตารางวาขายเพียงแค่หนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับตกตารางวาละ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ บาทเท่านั้นเองถือว่าราคาถูกมากๆนะครับ ที่ดินแปลงนี้เหมาะสำหรับท่านใดที่มองหาที่ดินชานเมืองนะครับเพื่อทำเป็นบ้านสวน ถือว่าแปลงนี้น่าสนใจมากๆนะครับ สำหรับการเดินทางที่จะไปเยี่ยมชมที่ดินนะครับสำหรับท่านที่มาจากทาง เซ็นทรัลเวสเกตมาจากบางบัวทองมาจากบางใหญ่นะครับ สามารถเดินทางด้วยถนนเส้นสามสี่ศูนย์หรือว่าเส้นบางบัวทองสุพรรณนะครับ ตรงมาทางสุพรรณเลยครับท่านก่อนจะข้ามคลองลากค้อนนะครับ ให้เราเบี่ยงซ้ายนะครับเบี่ยงซ้ายก็คือจะเป็นถนนเส้นหน้าผมเนี่ยด้านหน้าผมเนี่ยแล้วก็เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาก็คือ ไปลอดใต้ ถนนสามสี่ศูนย์นะฮะลอดใต้แล้วก็เลี้ยวขวาไปอีกสิบกิโลนะครับ อ่าตรงนี้เขาเรียกว่าถนนสามสี่ศูนย์นะครับหรือว่าถนน บางบัวทองสุพรรณเดี๋ยวขออนุญาตหมุนนะครับ จุดสังเกตง่ายๆนะท่านที่มาจากทางบางบัวทองมาจากบางใหญ่มาจากเซ็นทรัลเวสเกตนะครับ จะเลยปั๊มเอสโซมาหน่อยนึงก็จะเป็นโรงงานเถ้าแก่น้อยนะครับ อ่าสังเกตง่ายๆเลย แล้วก็ท่านไม่ต้องข้าม ไม่ ไม่ต้องข้ามคลองนะฮะคือเบี่ยงซ้ายตรงนี้เลยนะ เบี่ยงซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาไปอีกสิบกิโลนะครับก็จะไปเจอที่ดินแปลงนี้ อ่า ผมให้ท่านเห็นทางเข้าก่อนแล้วทีนี้เราจะไปเจอตรงตรงหน้าที่ดินว่าที่ดินมันน่าสนใจยังไงเนื้อที่สองไร่เก้าตารางวาขายแค่ล้านสองนะครับ ไป โอเคครับนี่คือทางเข้าที่จะเข้าไปหาที่ดินจะมีซอยฮะจุดสังเกตง่ายๆก็คือมาจากทางถนนสามสี่ศูนย์นะวิ่งเลียบคลองลากค้อน จากหน้า โรงงานเถ้าแก่น้อยฮะมาถึงตรงนี้จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดกิโลประมาณเจ็ดกิโลครึ่ง ประมาณแปดกิโลครึ่งนะฮะ แล้วก็จะต้องเลี้ยวขวาเข้าซอยเนี้ยจุดสังเกตก็คือจะเป็นซอยสวนเกษตรสำเภาทองอ่ะเลี้ยวเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเข้าไปประมาณสัก หนึ่งจุดสี่ กม ถนนทางเข้าโดยรวมที่เข้ามาเมื่อสักครู่ฮะส่วนใหญ่ก็โอเคฮะก็จะมีช่วงที่ ถนนชำรุดช่วงท้ายๆเนี่ยประมาณสัก สองกิโลประมาณกิโลครึ่งฮะกิโลครึ่งสองกิโลประมาณนี้แหละครับถนนชำรุด ทางเข้า เข้าไปหาที่ดินก็จะเป็นถนนลาดยางนะ ถนนลาดยาง เป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งนะครับเหมาะสำหรับท่านที่มองหาที่ดินเพื่อที่จะทำเป็นบ้านสวน บ้านพักตากอากาศ ย่านชานเมืองนะ ส่วนใหญ่ก็ยังเป็นที่ดินเปล่านะเป็นทุ่งนานะครับเป็นที่ดินเปล่าที่ยังไม่ได้พัฒนาแล้วก็เป็นทุ่งนา ด้านขวาเราเนี่ยเลย เป็นพื้นที่ที่ทำนาข้าวนะครับ ท่านที่มาจากทางเซ็นทรัลเวสเกตนะครับ มาจากบางบัวทองมาจากเซ็นทรัลเวสเกตอ่ะจากพิกัดจากเวสเกตมาถึงที่ก็อยู่ที่ ประมาณสามสิบสามกิโลเมตรนะครับ จากถนนสามสี่ศูนย์บางบัวทองสุพรรณน่ะ เลียบคลองลากค้อนเข้ามาสิบกิโลถึงที่ สองไร่กับเก้าตารางวาขายเพียงแค่หนึ่งล้านสองแสนบาท ตกตารางวาละ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าบาทนั่นเอง ตารางวาละ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ บาททั้งแปลงอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนบาทเป็นโฉนดคุดแดงนะครับเป็นโฉนดปลอดภาระพร้อมโอนนะครับ ราคานี้ค่าโอนค่าภาษีกรมที่ดินคนละครึ่งนะครับ ซ้ายขวายังเป็นที่ดินว่างเปล่าเป็นที่นานะครับเป็นที่นา นาข้าวนะครับตอนนี้กำลังทำเทือกเตรียมหว่านรอบใหม่ จากปากซอยเมื่อสักครู่ฮะเข้ามาถึงที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ กม. ถนนก็ทางเข้าก็ค่อนข้างจะดีฮะเป็นถนน มีมีลาดยางบ้างบางบางช่วงแต่ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะหินภูเขา ก็ค่อนข้างจะแน่นแล้วแหละ ซอยที่เข้าไปหาที่ดินก็คืออยู่ด้านหน้าเรา ครับผมนี่คือด้านหน้า ทางเข้าที่เข้าไปหาที่ดินนะครับจริงๆที่ดินทั้งแปลงเนี่ยเป็นสวนเกษตรนะครับ ให้ท่านดูนิดหนึ่ง เป็นลักษณะสวนมะม่วงนะครับเป็นลักษณะสวนมะม่วงแล้วก็มาทำเป็นจัดสรร แบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกขาย ที่ดินแปลงเราที่ขายก็คือเข้าไปในซอยเนี้ย ประมาณห้าสิบเมตรที่อยู่ด้านซ้ายมือครับ รูปแปลงทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับหน้ากว้างห้าสิบเมตรลึกหกสิบสี่เมตร เอ่อที่ดินหันหน้าไปด้านทิศ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ แปลงนี้น่าจะเหมาะในการทำเป็นบ้านสวนบ้านพักผ่อนวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ นี่คือ ซอยที่เราเข้ามาเมื่อสักครู่ฮะจากถนนเลียบคลองลากค้อนมาถึงที่ก็อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ กม.จากถนนสามสี่ศูนย์เข้ามาถึงที่ก็อยู่ที่ประมาณสิบกิโลเมตร ลักษณะที่ดินเป็นลักษณะเป็นที่ดินสวนแล้วก็มีร่องสวนด้วยนะครับ ไฟฟ้ายังเข้ามาไม่ถึงนะครับประปายังไม่มี แต่จุดเด่นอย่างหนึ่งก็คือที่ดินแปลงนี้อยู่ใกล้โครงการของสำเภาทองอ่ะเป็นโครงการ บ้านสวนเกษตรอ่ะของสำเภาทองแล้วก็จะมีเสาไฟฟ้ามาเกือบถึงที่แปลงที่เราขายแล้ว ก็ ลากเสาประมาณสักห้าสิบเมตร ก็ถึงหน้าที่แล้วนะครับ ถนนหน้าที่ดิน ร้อยเมตรนี่ค่อนข้างจะกว้างนะครับ ประมาณแปดเมตรได้นะครับ ฝั่งตรงข้ามฝั่งนี้ก็ยังเป็น พื้นที่เปล่าที่ทำนาข้าว ทำนาข้าวนะครับปัจจุบัน มีการหว่านไปแล้วยังไม่ได้งอกนะครับเป็นนาข้าว ฝั่งนั้นยังเขียวๆอยู่นะครับ เดี๋ยวผมพาเดินดูด้านในนิดหนึ่ง เหมาะสำหรับท่านที่มองหาที่ดินเพื่อทำบ้านสวนแปลงนี้ผมว่า น่าสนใจนะครับ เป็นที่ดินแปลงใหญ่ที่เป็นสวนมะม่วงแล้วก็มาแบ่ง แบ่งเป็นล็อกๆขายนะครับ อดีตเคยเป็นสวนมะม่วงอ่ะยังมีมะม่วงอยู่นะ ตรงนี้เป็นถนนนะครับเป็นถนนทางเข้า ที่เราแปลงที่ขายก็คือ เข้าไปประมาณห้าสิบเมตร เป็นแปลงที่สองนะล็อกที่สองอยู่ซ้ายมือฮะ ล็อกที่สองอยู่ซ้ายมือหน้าเขาน่าจะกว้างหน้ากว้างห้าสิบเมตรลึก หกสิบสี่เมตรทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ราคา หนึ่งล้านสองแสนบาทเนื้อที่สองไร่กับเก้าวานะครับตกตารางวาละ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ บาทโฉนดคุดแดงปลอดภาระพร้อมโอนนะครับท่านใดสนใจลอง โทรสอบถามก็มาก่อนก็ได้ครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หก แปด แปด เจ็ด สี่ เจ็ด หรือจะแอดไลน์เข้ามาคุยกันก่อนก็ได้นะครับ ไอ ดี พี พี ดอท ลัคกี้ แล้วก็เลขหนึ่งนะครับ ไอ ดี พี พี ดอท ลัคกี้ แล้วก็เลขหนึ่งนะครับลองดูนะครับเป็นทางเลือกนะครับ เป็นทางเลือกเป็นอีกแปลงหนึ่งที่วิ่งรถสบายๆจากกรุงเทพจากจังหวัดนนท์ มาถึงที่ก็ประมาณสัก ยี่สิบกว่านาทีนะฮะจากผมจับพิกัดจากเซ็นทรัลเวสเกตแล้วกันประมาณสักยี่สิบนาทีถึงที่ดินเลย ลองดูเป็นทางเลือกนะครับ ขออนุญาตให้ท่านเห็น รอบๆนิดหนึ่ง อ่า ที่เราเข้าไปห้าสิบเมตรอยู่ซ้ายมือ เป็นลักษณะที่เกษตรเป็นสวนเกษตรนะครับ ก็ลองดูเป็นอีกทางเลือกอีกแปลงหนึ่งนะครับครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่เท่านี้นะครับทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบพระคุณและสวัสดีครับ